สวัสดีครับผม สวัสดีสุผู้สุคนครับ ได้เวลาแล้วทำรุ่นมันซะหน่อย สวยงามตามท้องเรื่องครับ มันสำปะหลัง อายุ10 มื้อน้อยๆครับ ก็ได้เวลาเหมาะสมมาทำรุ่นมันครับผม ทำรุ่นมันก่อนจะใส่ปุ๋ย นี่เดี๋ยวพาเบิ่งฝั่งที่บ่ทันได้ไถบ่ทันได้ทำรุ่นครับ ก็สิเป็นแบบนี้ ฝั่งที่ไถแล้วก็ สิสวยงามกว่าเก่าจักหน่อย วันนี้มากับ บ่าวเปรมรถไถซิ่ง โอ้เรา มื้อนี้บ่ได้จับรถใหญ่ครับมื้อนี้มาจับรถน้อย รถไถเดินตาม หลังจากที่ไถเสร็จก็ แรกไว้ไถแค่2-3 มื้อครับ พอดีตั้งแต่ไถ แล้วฝนตกบ่เซาบ่เถื่อ ก็เลยหญ้าเกิดหลายก็เลยมาโศกหญ้าก่อนครับ นี่ ทำการโศกหญ้าออกแล้ว ก็สิประมาณนี้ครับ พอโศกหญ้าแล้วปุ๊บต่อไปก็สิเป็นการ เอาปุ๋ยมาใส่แล้วก็สิไถ เข้ากบหลองครับผม ครับผม หลังจากที่เรา ไถทำรุ่นมันแล้วก็ได้มาโศกหญ้าออกเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็จะมาไถใส่ปุ๋ยแล้วไถกบขึ้นครับผม ก็ที่แรกว่าสิไถตอนทำรุ่นมันเนี่ย ก็ว่าสิไว้จักอาทิตย์หนึงก็สิมาใส่ปุ๋ยแล้วก็ ไถกบขึ้นนะครับแต่พอดีว่าทำรุ่นมันเสร็จแล้วก็ฝนตกบ่อยู่เลยครับเป็นอาทิตย์ เราก็เลยได้มาเอา หญ้าก็เลยขึ้นหลายวันนี้ครับก็เลยได้มา ขุยหญ้าออก เอาหญ้าออกเสร็จแล้วก็ ฝนก็ตกบ่หยุดอีกครับ ก็เลย จนว่าหญ้าเอาออกก็ว่าสิจัก3-4มื้อพอหญ้าเหี่ยวก็สิมาใส่ปุ๋ย ฝนตกบ่หยุดหญ้าก็บ่เหี่ยวครับหญ้าก็ขึ้นมา ตามร่องนี่เต็มเลยครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นขี้งัวครับผม ก็สิใส่เฉพาะหม่องที่มันบ่งามครับใส่เฉพาะที่หม่องมันเหลืองๆ มันบ่ขึ้นเนาะให้มันมีอินทรีย์ในจักหน่อย แล้วก็ นี่ครับไถขึ้นเป็นประมาณนี้ครับผม ดินก็มันฝนมันตกซุมื้อนะครับมันซุ่มแน่มันก็เลยเป็นก้อนในจักหน่อย ตอนนี้อายุมันก็ได้ประมาณเดือน น้อยๆนะครับ นี่ ไถแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วตาปุ๋ยที่ผมใส่ก็ใส่อยู่ประมาณไร่ละ30โลครับผม30กิโลต่อไร่ ตอนนี้ก็ ไถถมเข้าไปแล้ว ก็กบหญ้าได้ดีครับ ก็สิมีถมฮอด เหงาหมดแน่ ถมบ่หมดแน่ก็มีครับ ตัวสูงตัวต่ำ เพราะที่เป็นผานสองที่ไถนะเอามา สลับผานหน่อยนึง นี่ครับปุ๋ยเราก็สิหว่านตามร่องไปจังซี่เลยครับ นี่ครับเม็ดปุ๋ย โน่นนี่ก็เสียหลายนิดหน่อยครับมันเหี่ย นี่มันก็หกๆแบบนี้นะครับเพราะว่า ฝนมันตกนะครับหญ้ามันก็เลยบ่เหี่ยวพอเราโศกออก เราจอบโศกออกมันก็ เกิดที่เก่าครับพอฝนมันตกดินมันซุ่มเนาะ พอไถแล้วมันก็ สะอาดตาอยู่ครับ หลังจากที่ เราไถเสร็จแล้วเราก็สิย้ายรถกลับครับผม ทำการย้ายรถ สิเอารถขึ้นรถกลับเข้าไปนี่